สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 22 นะครับ กรกฎาคมนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะพามาชมนะครับ EQ.dbx นะครับ 2231 นะครับ เป็นตัวแท้นะครับ เป็นตัวแท้นะครับ แท้ของ US เลยนะครับ แท้ของ US นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพก็ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีรอยนะครับ ตามอายุการใช้งานมันนะครับ ตัวนี้นะครับแท้นะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ตัด นี่ครับคอมเพรสเซอร์ตัดใช้งานปกตินะครับ ทั้ง2ตัวนะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีตรง ตำหนินิดหน่อยนะครับตำหนิคือนะครับ ฝาตัวนี้หายนะครับ นี่ครับ ฝาจุกตัวนี้หายนะครับใครที่ซื้อก็ประมาณตัวละ5 บาทนะครับ5 บาท 6 บาท นะครับ ประมาณนี้นะครับตัว 5 หรือ 6 บาทนะครับ ที่ทางเฟซที่เขา บางร้านที่เขาขายนะครับ ร้านเขาขายนะครับ ประมาณตัวละ นี่ครับ ตัวละ5 บาทหรือ 6 บาทนะครับ หายประมาณ เดี๋ยวนับก่อนนะครับ หายนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่าสไลด์หักนะครับ นี่ครับ ก้านมันยังอยู่นะครับ มันจะดำเข้ากันนะครับนี่ครับ ก้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่ฝามหลุดนะครับ ฝามหลุดนะครับ นี่ครับ เหมือนผมจะใส่ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ได้ปกตินะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ก็ยังสไลด์ได้เหมือนเดิมแค่ฝามเฉยๆนะครับ สาย ให้มันดูดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ตัวแท้นะครับ รับประกันนะครับ แท้แน่นอนของงานของ US นะครับงาน US นะครับ มาแจ้งลูกค้านะครับ ของ US นะครับ แท้นะครับ DBX แท้นะครับ แล้วมันก็จะมีของ US แล้วก็มหาจักรนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็ขายให้ราคาอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ ท่านในที่กำลังมองหารีบตัดสินใจนะครับ ปกติผมก็ถ้ามันตัวนี้ครบแล้วก็ผมก็ขายในราคาประมาณ 7,500 นะครับ ตัวนี้ผมให้ไปเลยนะครับ 5,300 บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามไปเลยเบอร์โทรก็นี้เลยนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 โทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับ DBX 2231 มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ สภาพยังประมาณ 80% นะครับ หรือมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นพวกของแท้นะครับ ความถี่นะครับ จะไม่ค่อยได้ดันเยอะเหมือนที่พวกก๊อปหรือ เป็นพวกก๊อปหรือเป็นทั่วไปนะครับ รุ่นทั่วไปนะครับตัวนี้ก็เราจะไม่ได้บูตเยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำเสียงเกินราคาแน่นอนนะครับ นี่ครับ เอาขึ้นนิดเดียวรู้เรื่องนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับให้ราคาอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับใช้งานปกตินะครับโทรเข้ามาสอบถามไปเลยสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับเนี่ยครับ แท้แน่นอนนะครับมีสติกเกอร์ใต้ปลั๊กนะครับแล้วก็เนี่ยครับ USA นะครับมาใน DBX ของผลิตอยู่ที่ USA นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามไปเลยสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับโทรเข้าสอบถามไปเลยนะครับ0837398945 มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเอาไปใช้งานเพิ่มนะครับโอ้โหเสียงเกินราคาแน่นอนนะครับ 5,300 บาทนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ <coughs> ส่งได้เหมือนเดิมนะครับส่งได้เหมือนเดิมนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับผม 5,300 บาทนะครับสวัสดีครับ